พวกนี้ติด
อันนี้เสียบยอดกี่ปีนะสามปีสี่ปี
อืมสี่ปี
จากเสียบม่านบ่
เออเนี่ยครบสี่ปีเต็มพฤศจิกาเอ้ยเอ้ยธันวาคมนึงนี่
โอ้เนี่ยเห็นแล้วร่องรอยคือกันใบด่างๆนี่ไอ้ เพี้ยหอยอยู่ข้างใต้
เออ เพี้ยหอยยังว่าคุมเพี้ยหอยอยู่นี่
เออ
เนี่ยกิ่งเนื้อมันขึ้นสูงเกินก็ตัดหมดเลย
อันนี้ได้ดอก เดี๋ยวเบิ่งตาดอกมัน อ๋อนี่นี่นี่ตุ่มนี่ นี่ชัดแล้วเนี่ย
อืมมันจะขาว
ตุ่มตาดอก
ขาวออกเหลืองเมื่อกี้นะ
ไหนตุ่ม
มันห่อขึ้นมันกระหล่ำก็ต้องตัดออกตัดปลายออก
อืม
เนี่ย ตัดมัน
อ๋อนี่ดอกงั้นเลยมันนี่
อืมกำลังเริ่มเริ่มสีเบอร์ชัด เพิ่งเริ่มมาเห็นว่าเป็นดอก
แต่นี่
ชัด
นี่นี่ ตรงปลายนิ้ว
เป็นไหนก็ไม่ทัน
อ่า ออกพร้อมดอกพร้อมแหนงพร้อมยอด
อืมได้ยอดกับดอกพวกมัน
นี่ก็อีก ตุ่มดอก
ต้นหนึ่งเลย
กำลังออกดอก พาไปดูต้นอื่น นี่บนยอดเขาของน้องครับ มาขอวิชา ทำไงบ้าง ของน้องก็สวยครับมันไม่เน่าต้นไม่ไม่ไม่เป็นโรค
ดอกออกมา
อ่าเดี๋ยวมาดูดอก
ในวงในดอกดอก
โอ้เต็มเลย โอ้นี่ดอกนี้ชัดเลยนี่นี่
อ่าใช่
อันนี้ก็อายุ รุ่นเดียวกัน
ต้นนี้เจ็ดปี
อ๋อปีแรกคืออันนี้ติดอ่ะ
โอ้ติดปีสามสี่ปีเลย
อ๋อ
ที่แรกปีตั้งแต่สองปีกว่านะบางต้น
โอ้นี่ดอกเต็ม
นี่เนี่ยช่อนี่ ของคนจริงเลย นี่ที่นี่อย่างนี้
นะ เออนี่แมนหมดเลยนี่
นี่ดอกนี่นี่นี่ดอกของคนจริงเลย นี่
เออนี่นี่
ดอกไล่เขาแล้ว พอดอกไล่เขาถึงโคนปุ๊บก็โชยน้ำตาม
อ่า
บำรุงดอกที่นี่
โอ้นี่เต็มเลยเนี่ย กิ่งนี่เต็มเลย
มันใกล้เกินว่านุชก็เขามาใกล้เกินว่านี่ อนุช ติดต้นเกินนี่
ฮะ
มันติดต้นเกิน ขยับเอาไม่ก็ได้
น้องกำลังทำน้ำ
เอาไว้แล้วนะกับแบบม้อยปักหลัก
มาทำระบบน้ำใหม่
ฟังให้ยัง บ่ฟังบ่
ก็ฟังหลักมันน่ะนะไอ้ มันติดดอกมาน่ะ
มันก็ต้องขุดเนาะฮะของงอพี่เนาะ
ต้นนี้
เออไปรถ
แตกยอดทางแปลงกัน
อืมทุกต้น
เอออันนี้เฉลี่ยมันกี่ปีนะแปลงเนี่ย อายุแก่สุดแล้วนะ
เจ็ดปีเจ็ดปีหกปีห้าปี
สูงสุดแก่สุดก็คือเจ็ดปี
สามรุ่น อืมนั่นต้นนั้นเจ็ดปี
อ๋อต้นล่าง
ต้นนู้นต้นนี้เจ็ดอืม ต้นนี้ห้า แล้วก็มีรุ่นหกปี
ทั้งเบิดก็สามร้อยกว่าต้นบ่ แปลงนี้
ใช่สามร้อยแปดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยแปดสิบนี่แหละ
พันในหมู่แปดได้กี่ต้น
หมู่แปดน่าจะ สองร้อยกว่า
น้อยกว่านี้บ่
หมู่แปดมัน
กำลัง
เวียนห้าปี
อืมโอ้กำลังสิได้ตัวนะ กำลังได้ดิ
อืมตัวนี้ก็ออกแล้วนะ
อ๋อนี่ ดอกเริ่มมาแล้วกันนี่
ใช่หมดเลย
เริ่มจอแล้วกันนี่
ดอกอันนี้
เออนี่
นี่ก็ดอกเลย
แม่นนี่นะนี่นะ
อืมนั่นแหละ แต่สีมันก็จะเปลี่ยน ออกมาขาวใส
มันใกล้เคียงกันระหว่างดอกกับแหนงอ่ะ
เนี่ยดอกขาวใสอะดอก
ที่เนี่ย ถ้าดอกออกเขียวอ่อนๆเนี่ย
อ่า ถ้าแดงอะแหนง
ถ้าออกแดงปลายแหลม
แหนงนะ
นี่จะเป็นแหนง
อืม
โอ้ยนี่อันนี้ก็ดอกนี่
หลายกิ่งนะตัวนี้ดอกออกแล้ว โซนบนนี่ออกดี ตัวโซนล่างยังเริ่ม
ข้างล่างมันอากาศมันมันบ่
มันไอ้
มันบ่โหดเครื่องเทิงมั้ง
ลมมันบ่โชยข้างล่าง
เออ
ทำได้รับลมดีๆก็ออก
ของสั่นอยู่ไฮก็ น่าจะแม่นนั่นแหละน่าจะเป็นดอกนั่นแหละทั้งนั้นน่ะ
อืม มันจะได้ดอกพร้อมกันนั่นแหละ
เพราะว่าเขาเบิ่งเอ้ามันมันแหนงบ่ดอกมันคือจังมันบ่นั่นแต่มันบ่เยอะ
เออก็นั่นแหละ
กิ่งหนึ่งสักสี่ห้าตุ่มซั่นนะ
เออรอไปก่อนพักนึงนั่นแหละมันจะเป็นรุ่นหัวดอกอยู่เนี่ยที่มันเห็นชัด
ก็ต้อง ก็ต้องอดน้ำไว้เด้
นี่นี่นี่หัวดอก
โอ้กิ่งนี่บ่ออกอ่ะ
อ่ะ ยังไม่ได้ตัดเลย
มันบ่ใช่ได้อิหยังแล้วมันบ่น่ะ
อืม
โอ้หลายกิ่งเนี่ยมันซ่อน
ตรง เนี่ยซ่อนด้วยอะไรด้วยไม่รู้ตอนนี้
กิ่งมันคอสั่นนะ
อืม
แต่เนี่ยมันบ่สูงเฮ็ดง่ายทุเรียนนี่
อืม
อันนี้ก็กี่ปีนี่ตัวนี้
นี่เจ็ดปี
เออเจ็ดปีบ่ได้ตัดยอดหรือ
อืม
มันบ่สูงมันเอง
อืม
แสดงเป็นที่กิ่งพันธุ์เด้ เพราะไอ้ต้นพุ่นยืด
เอา กิ่งไว้ล่างไงกิ่งล่างเอาไว้กิ่งต่ำมันไม่ค่อยสูง นี่พอไว้กิ่งสูงเห็นไหม
อ๋อมัน
มันจะสูง
อ๋อเพราะว่ากิ่งสูงมันสิยืด
อืม
ถ้าไว้กิ่งล่างมันสิบ่ยืด
เออไว้กิ่งต่ำมันจะไม่สูงเดี๋ยวนะ พอชุดนี้เสียบยอดสามปี
เออมันเห็นเมื่อกี้เดินมาเห็นต้นน่ะคือจังหน้าบ้านเฮาต้นนึงมันไอ้ อิหยังล่ะ นี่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 
ตัวนี้ก้านยาว
เออมันบ่
โน่นโน่นโน่นต้นพวงมณี
เออรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นต้นนี้เออต้นนี้แหละเมื่อกี้เห็นนะ
ตัวนี้ก้านยาว
คือยังอยู่บ่อเลยอ่ะตรงบ่อน้ำหน้าบ้านอ่ะ
อืมอืม
มีอยู่สองต้นอยู่กลางสวนอีกต้นหนึ่ง
ต้น
ลักษณะกิ่งใบยังคือกันอ่ะ
ต้นนนพวงมณี
มันต่างกันตรงไหนพ่วงกับไอ้นี่ กับกันยาว
ต่างกัน พวงมณีลูกเล็ก
บอกว่าไอ้ใบกับกิ่งมันอ่ะ
เออต่าง ก้านยาวดูง่ายก้านยาวใบจะกลม นั่นใบเล็กยังเรียนเป็นเรียนบ้าน
อืม กำลังวางระบบน้ำ
เจ็ดปีเลย ยังบ่สูงเลย
ต้นนี้
อืม
ประมาณหกเมตร
อืมห้าเมตรหกเมตร
เออประมาณหกเมตร มันน่าจะอยู่บนเขานั่นแหละ มันบ่พัง
อืมมันที่โล่งด้วย
อันนู้นก็ต้นโบราณนะ
อืม
ต้นตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนตั้งแต่
ปลูกรุ่นแรกนะ
อ๋อไอ้ที่มันตายเยอะๆเนอะ
ไม่ ปลูกแต่ปลากาแฟนะ ต้นสามบาท
อ๋อ อันนี้คือใบใหม่เนี่ย คือยัง โอ้แต่ว่าเพียแค่กินใบงิกมาด้วยกันนะ ฉีดบ่ทัน
อืม เป็นเหมือนใบแก่นะ
ปุ๋ยเด้
อืม
มีดอกป่ะท่านนี่เริ่มดิ
มันเริ่ม
ดอกออกป่ะ โอ้ มีแล้วคือกันตัวเนี่ย
อืมกำลังเริ่มออกพร้อมกันหมดแหละ
เออนี่ โอ้เพียบเลยนี่ โอ้ดอกนั่นเลยนี่
แต่ว่ากิ่งบนเนาะมันจะออกก่อน
เออว่าวันนี้ก็ดอกนั่นเลยเนี่ย
อืม
นี่
มันออกแล้วดอกมันมาแล้ว
จะต้องอีกสักอาทิตย์หนึ่งมันที่ชัดนะ
อืมอีกวันอาทิตย์นึง
อันนี้เขาเอิ้นระยะอย่างไข่ปลา
อืมกำลังเริ่มเป็นไข่ปลา
ที่มันชัดนี่คืออย่างไอ้
ตาปู
ตาปู
อืมตาปูเหยียบตีนหนูครับ
ตาปูแล้วก็ไปเหยียบตีนหนู
อืม ตาปูมันออกมาเกือบเซนแล้ว เราเป็นตาปู
อันนี้อันนี้ไอ้อย่างนะไอ้กันยาว
กันยาว
แสดงว่าอยู่บ้านกับกันยาวแหละ
อืม
สองต้นน่ะไม่น่าที่ได้พ่วง มันน่าที่แม่นพ่วงเพราะว่าลักษณะกิ่งกับใบ กับก้านใบเหมือนกันเลย ก้านยาว
ตาปู นี่ตาปูเห็นเนาะมันสูง
เออ อันนี้ เอาเลียนเม็ดมาเสียบเนี่ยเอาไว้ทาบเลย
อืม อืมที่แรกเอาไว้ทาบมันไล่กันบ่ทันแล้ว พอเป็นลูกแล้วมันเสียบไม่ได้แล้ว
อ๋อมันบ่ค่อยติด
อืมติดง่ายถ้าเป็นต้นง่ายเป็นแผลใช่ผมบ่ติด
อืม
มันตีแหนงไม่ทันเลย
ฉีดไอ้ระยะนี้ก็แคลเซียมโบรอน
อืม
เป็นหลัก
อืม กับยาหนอนกันหนอนกินตาดอก
เป็นเป็น ไอ้มันมันก็มันอย่างมันสนับสนุนการออกดอก
อืม แทนแปดยี่สี่ได้
แล้วถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยแปดยี่สิบสี่อย่างบ่ใส่อ่ะ
เกี่ยวกับสภาพดินมันไม่ดี
มันใส่มันตกค้าง
อืม
แล้วทั้งใบได้ไอ้ศูนย์ห้าสองยังเขานะ
อืมไม่ใช่กดใบให้ได้ใบ แก่เหมือนอายุเร็วเลย
หมายถึงใบใดใบ ใบเก่าอ่ะ
พันใบเก่าอ่ะเออ
ใบเก่าหมดอายุ
อืมใบใบไม้กลางใบเก่าเลย
แสดงเป็นเร่งขบวนการทุกอย่าง
อืม
ไปเฮ็ดให้ใบอ่อนแก่ไปเฮ็ดให้ใบแก่ตาย
หมดเออหมดอายุ
ทิ้งใบ
อืม
ทีนี้ก็สิเลี้ยงลูกบ่รอด
อืมพอทานใบหมดก็ไม่มีอาหารที่สะสมไว้แล้วก็ ลง
อ๋อ ก็เลยบ่จำเป็นต้องฉีด อันนี้ก็บ่ได้ฉีดมันก็ออกนี่ครับเดินท้ายเบิ้งอยู่นี่
เออแปดสิบสี่ไม่ได้
เออมันก็ออกนี่ บ่ได้ใส่แปดยี่สี่ ไม่มีนะครับแปดยี่สี่ ปุ๋ยทางใบก็ไม่มีมีแต่แคลเซียมโบรอน เพื่อ สะสมอาหาร กระตุ้นการออกดอก แค่นั้นเองประหยัดต้นทุน ฉีดอะไรเยอะแยะมากมาย เปลือง เนี่ยมาดูของน้องครับ โทรถามเมื่อวานนี้ ว่าแปลงน้องเป็นไงบ้าง แปลงนี้ก็สามร้อยกว่าทั้งหมด ก็เกือบเกือบหกร้อยสองแปลง สภาพก็ ไม่มีโรคครับ ถ้าปกติแล้วถ้ามีโรคนี่สังเกตง่ายต้นจะแดง จะโดนถาก ถากขูดทายา แต่ของน้องก็โดยรวมก็อาจจะมีโรคบ้างต้นสองต้นครับเป็นเรื่องปกติ ที่มันควบคุมไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ลงทั้งแปลง อันนี้ปลอดภัย
อีก
กิ่งก้านสาขานู่นนะเยอะแยะเลย
กิกเยอะ
ต้นนี้ถ้าไว้ สามสิบ
อืมสามสิบอยู่ได้ ได้ถึงหกสิบ
ก็กิ่งมันใหญ่
ได้ถึงหกสิบ
แล้วไอ้ต้นไหนที่ว่าลอยลอยกว่าปีกายเนี่ย
ต้นล่าง
ต้นใหญ่เด้อ
ไม่ต้น สาวตรงมุมนี้
ไล่ใหญ่สุดตรงทางขึ้นไอ้ที่ขนำเด้อ
สองร้อยกว่าต้น
ต้นเดียวอ่ะ
อืมสองร้อยแปดสิบได้
โอ้ของเขาต้นใหญ่นั่นก็สองสามร้อยสบายจริงสินะ
ได้
ใบหนาตึ๊บเลยปีนี้
ต้นข่างกันนะครั้งนี้ปีนั้นสามร้อยสามสิบ
เออ
ต้นโดนลมมันโค่น
เอาแล้วมันบ่โซมเลยฮะว่าไว้หลายขนาดไหนนะ
อืมไม่โทษ
เราใส่ปุ๋ยใส่อย่างไรใส่ต่อเดือน
ใส่ตามจังหวะลูก ไหลตามหนาม
บ่ได้ บ่ได้ บ่หมายถึงว่าต้นลูกกับบำรุง
ช่วงเบ่งก็เบ่งช่วงอายุหกสิบมื้อต้องเบ่งเบ่งลูกอะ
แล้วการเฮ็ดใบเนี่ยให้เฮ็ดใบตั้งแต่แรกเนี่ยคือตัดเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มเฮ็ดใบแม่นบ่
บำรุงต้นก่อนอัดปุ๋ยคอย
บำรุงต้นอัดตอนไหน
ตัดลูกเสร็จก็อัดปุ๋ยแล้วก็รอแหนงให้เต็มต้นค่อยแต่ง
อ่า อัดปุ๋ยตัวใด
อัดปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้
สิบหกสิบหกสิบห้าสิบห้า
อืม
หรือว่าตองเก้า
อืม
ได้หมดแต่เป็นสูตรเสมอ
อืมอินทรีย์เคมีก็ได้
ทิ้งระยะไป โดนปานไหน
พักต้นอย่างหน่อยสักเดือนนึงอะ ตัดลูกเสร็จอะอัดปุ๋ยพักต้นเดือนนึง
ก็คือเราอัดปุ๋ยเสร็จก็ทิ้งไว้หนึ่งเดือนเลยบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
อืม รอยแขนงเต็มต้นพอแขนงออกมาปุ๊บส่งสัญญาณว่าโอเคต้นฟื้นแล้วก็แต่งได้
แต่งแหนงเสร็จก็ใส่ปุ๋ยอีก
แต่งต้นแต่งกิ่งเลย ตัดแต่งคุมทรงไว้เลย
อ่า เสร็จแล้วเฮ็ดจั่งใดอีก
แต่งเสร็จก็แขนงข้างในไม่ต้องแต่ง
แต่งแต่ทรงนอก
อืมแต่งกิ่งอืมแล้วก็แขนงเอาไว้
กิ่งนอก อ่า
<coughs> พอใบชุดแรกแก่ปุ๊บเกี่ยวแขนงใน จะได้ใบชุดสองตามมา
อ่า
อัดปุ๋ยเสร็จก็เกี่ยวแขนงในปุ๊บ ส่งออกกิ่งปลายกิ่งออกใบชุดสองเลย
สรุปแล้วปีหนึ่งใส่ปุ๋ยกี่เทื่อได้อะ ช่วงเฮ็ดใบเนี่ยสมมุติเอาสามใบ
รอบใบละสามครั้ง
หนึ่งใบใส่ปุ๋ยสามครั้ง
อืม
ก็คือช่วงหางปลาทู
อืมหางปลาทู
เพสลาด
เออใบใบ
แล้วก็ใบตัน
ใบตันหางปลาทูใบสุดท้ายกลาง
อ่า
ในหนึ่งรอบใบ
แล้วเราใส่สูตรได้ปะเนี่ย หรือว่าสามสูตรสามรอบนะ
สูตร สูตรส่งเสริมการเจริญเติบโตก็เอาต้นหนาสูงก็ได้
N N
สูตรเสมอก็ได้
N สูง
เออ
แต่เราเดินเสมอหมดเลยก็ได้
ได้
ก็ใส่ เฮาบ่ได้กำหนดว่าเฮ้ยต้องห้ามื้อสิบมื้อใส่หรือสิบห้ามื้อใส่บ่บ่ให้เบิ่งที่ใบ
อืมอืม อืมเบิ่งที่ใบแล้วก็อากาศ ทรงมาทรง
เออ อ๋อบ่จำเป็นว่าเฮ้ยสิบห้ามื้อต้องใส่หรือเดือนหนึ่งต้องใส่ต้องบังคับใส่
อืม แต่ฝนตกตุ้มตุ้มอยู่ไปใส่ก็ใส่ไม่ได้
ถึงใส่ก็ไหลถิ่มคือเก่าแม่นบ่
ต้องดูที่อากาศเออต้องดูที่อากาศเปิดไม่เปิด
อ่าโอ้นี่กี่กิ่งนี่ต้นนี้
เยอะนี่ยังออกไม่หมดยังต้องแต่งอีกอ่ะ
สอง สองสี่หกแปดสิบ
เนี่ยรอยเพิ่งแต่งกิ่งปีที่แล้วเนี่ยนี่
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสอง
เนี่ยเพิ่งแต่ง นั่นกิ่งหลอกกัน
สามสี่สามหกสามแปด
พอตัดลูกปีนี้เสร็จก็ต้องแต่งคู่นั้นออกอีกกิ่งนี้อีก
ไอ้กิ่งเล็กๆอ่ะ
เออ
เออมันก็มันก็นั่นกิ่งล่างนี่ก็แม่นมั้งนี่
อืม
ไอ้ตัวนี้เป็นกิ่งหลอกเป็นกิ่งเทียม
เออเออกิ่งเทียม
ถ้ากิ่งหลักมันสิกิ่งใหญ่แม่นบ่มันก็สิมีเต้าใหญ่
กิ่งหลักนี่นี่มีเต้ารับกิ่งหลัก
เออ
นั่น
แล้วมันก็สิใหญ่
อืม
ส่วนใหญ่กิ่งเทียมนี่บ่บ่ใหญ่
เออมันจะใส่ท้องกิ่งจะบุ๋มเนี่ยนะ
เออ
แต่นั่นก็คือเอาไว้แบบ
อ๋อ ให้มันเลี้ยงต้น
ได้ลูกทิ้งกิ่งไง
อ่า
พอ
บ่จำเป็นต้องไปลงออกทีเดียว
อืม พอมันได้ลูกปุ๊บ กิ่งนั่นโทรมอยู่แล้วก็ต้องตัดทิ้งไงแต่ว่าเอาลูกก่อนไง
เออ เออ
ไว้ลูกทิ้งกิ่ง เออต้นไม้โทรมจังเลยเออดอกมะเขือพวงนั่น จะบานครึ่งต้น
อ๋อ อันนี้หลักๆเขาก็ทางใบก็ฉีดแต่แคลเซียมโบรอนอย่างเดียว
อืมช่วงส่งเสริมการออกดอก
กับยา ยากำจัด
อืม
แมลง
ก็ช่วงการเจริญเติบโตก็เก็บใบให้ดีให้เพี้ยให้แมงกิน
อืม ไม่กินช่วงนี้มั้งช่วงกำลังแตก
ทำใบ
กลางใบอ่อนกลางนี่มั้งกิน
อืมมันมันกินตั้งแต่เริ่มเป็นหางปลามา
ไอ้เนี่ยแดงทั้งภูมิมันไม่มีดอกป่ะนะ
ยัง
ต้นนี้ยอดมาเต็มเลย
นี่พวงมันนี่
ต้นเนี้ย อ๋อ
หวานเจี๊ยบเลย
มันแตกต่างกันตรง ใบหรือ
อืม ใบลูกแตกต่างกัน
การสังเกตอะ
คล้ายๆกับมูซันคิงอะ
อ๋อกิ่ง
ลูกมัน
กิ่งกิ่งกิ่งชัดเจน
กิ่ง
กิ่งก็บอกคือหมอน ชัดเจนเลยกิ่ง
มันทั้งขึ้นบนทั้งลงล่างอ่ะสังเกตดู
อ่า
หมุนกันไปอย่างนี้
อันนี้ พวงมณีเด้อ
อืม
อ๋อใบมันสิน้อยๆลักษณะใบสิน้อยๆเป็น
อืมใบมัน
อันนี้มันเป็นทุเรียนท้องถิ่นบ่
มันเป็นเบญจพรรณ
เบญจพรรณ
อืม
แต่รสชาติหวานบ่
แต่ อืมหวานเจี๊ยบ
บ่ทันมีดอกเลย
ยังไม่มา
ดอกบ่ทันมา
ราคาดีกว่าก้านยาวอีก
โอ้นี่กิ่งมันหักหมดทีเนี่ยฉีก
เออหักปีแล้วฉีก
กิ่งใหญ่เลย
อืม
โอ้แต่ต้นเจริญเติบโตบ่ดีก็
สี่สิบลูกมั้ง